สวัสดีครับ วันนี้มา มาสวนสัตว์ The Field Animal Dream นะครับ นี่เรามาที่นี่นะครับ The Field Animal Dream นะครับ อยู่ข้างข้างกับลมดีนะครับ อยู่ข้างกับร้านลมดีครับ ลมดีทุ่งนานะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันในกัน ก่อนเข้ามา เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเราอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เข้ามาก็จะมีปิกาจู เป็นลูกน้องของตัวปิกาจูตัวใหญ่ครับ ก็จะมีนี่ลูกคนนี้ทั้งหมดนี้เลยครับ นี่ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ฝั่งขวามือของ ตัวเราครับ เห็นเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ นี่ <laughs> ไอรอนแมน โจ๊กเกอร์
มีย่างแกะหนึ่งกรัมค่ะ เขาเล่นด้านในคนละเจ็ดสิบบาทนะคะ
ผ่านมาก็เล่น อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นทั้งหมด เครื่องเล่นทั้งหมด อันนี้ที่เล่นทราย ตอนนี้
เฮ้ยนกแก้วคุณยาย
ระวังติดนะ
นี่นกแก้วคุณยาย
แก้วคุณยาย
นี่ดูนี่
ว่าเราครับ นี่นกแก้วครับ อันนี้แกะนะครับ แกะ เดี๋ยวห่างไกลหน่อยครับ ผมเผื่อเอามาขโมยมานะ แกะอุ้ย
ขอน้องมั่งขอน้องมั่งเหรอ
นะครับ
ป้าเขาไม่ต้องถ่ายนะถือแต่นี่ ถ่ายไม่ได้
ให้อาหารแกะ
เอาแล้วโอ้ขอโทษครับ ถึงว่าทำไมมันไม่ค่อยกิน
เออแม่โอ้โหกำลังอร่อย มันบอกอร่อยโอ้โห แม่แม่
อ้าวนี่เขาถืออาหารมาแล้วเขาเรียบร้อยไอ้เฮียจื้อ
ถ่ายเหมือนกันครับ
ยาย ตรงนี้คืออะไรมาดูกัน ปลาคาร์ฟนี่เอง
อันนี้คือปลาครับที่อยู่ในบ่อน้ำ
ปลาคาร์ฟต้องใช้ขวดนมนะครับใช้ขวดนมอันนี้เนี่ยอันเล็กอ่า
ใหญ่ ใหญ่ยาวถึงยี่สิบหรือสามสิบเมตรเลยครับ
มายังมายังปลามายัง
ไม่มาปลาอิ่ม
ไปเองไปแล้ว
ปลามายัง
ปลาไม่มา
ไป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 
นี่จุ้ยก็ให้อาหารปลาอยู่นะ
รู้สึกว่าปลาจะอิ่มมันปลาไม่มาแล้วลูก
ตอนนี้
มาแล้ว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 
ปลาเยอะมากเลยปลาคาร์ฟ
เฮ้ย เหมือนมา
มาแล้ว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 
อืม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 
ไม่มา
ปลาคาร์ฟมาไหม
ไม่มา
ผมไม่มาเลย
นี่รองเท้าหลุดผมใส่รองเท้าเหมือนคิโต้เลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราให้อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาก็กิน
เนี่ยอย่าลืมมาสั่งซื้อครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูที่สัตว์ต่อไปกันเย้
มันอิ่ม
ไม่มา
พอแล้วมันจะไปให้มันแล้วมันอิ่ม เดี๋ยวตกตาย
มาแล้ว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 
โอ้เยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้วมันดีเลยอัน
น้องร้องน้องร้อง
ดีมา บ้าบ้า ลงใส่สกัดโฟกัสนะครับ
หมดแล้ว
เอาให้หมดเลยเหรอ
นี่
หมดแล้ว
ไป
เช็ดหน่อยครับ
นี่เขาซื้อใช่ไหม
กล้องมัน
ร้อย
อาหารปลาแบบนี้อาจจะร้อยนะครับ
ไม่เคยให้แครอทเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะมีห้องแอร์แบบนี้ครับ
อันนี้อะไรเนี่ยให้อะไรเนี่ย ให้อาหารอะไร
ท่านจ้า
มิงโก้อะไรก็ไม่รู้อ๋อนกมิงโก้นี่ไม่ใช่อาหารปลา
ทา
ไปไป
ท่านจ้าดีกว่า
จื้อถ่ายสี่นาทีนั่นน่ะ นี่
มาถ่ายถ่ายจะตัดตัด
โอ้ยมีเต่าเต็มเลย มีเต่า
อุ้ยต่อมาคืออะไรครับ
เต่า โอเค
โอ้เป็นฟาร์มเต่านี่เองอุ้ย
เต่าเต่าเต่าโอเค เดี๋ยวหยุดแล้วก็
เต่าครับเต่าโอ้เต่าเยอะเลย
เอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง เต่าเต่าเต่า
เต่าเยอะเลยโอ้ยเต่าเยอะเลย
เต่าเยอะ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เข้าไปไม่ได้นะคะลูก
เจ้า เจ้ากินไหม
เข้าได้เข้าได้เขาให้เข้า
เต่ากินไหม
เจ้ากินไหม
เข้าไปในเลยครับเข้าไปข้างใน
กินอะไรคะ
เข้าไปทำไมไม่เอาเพื่อน
เลย
อุ้ย
เจ้า
ไปเหยียบขี้ไม่เข้าไม่เอา
เอาไป
ไม่เอาไม่เข้าไป
อ่ะแล้วให้อาหารยังไง
อุ้ย
ร้านไหนอาหารเต่าล่ะ ไม่มีอาหารเต่า
เต่าเต่ากินผักบุ้ง
เออ
นี่ป่ะ โอ้เต่าเพียบเลย
นี่คือเต่านะครับ
โอ้โหนี่เต่าเยอะมากเลย เต่าอายุยืนนะโอ้ลูกเต่าเยอะเลย
วันนี้เต่าอายุเยอะครับ
นี่ไอ้ตัวใหญ่นี่เต่าปลอม
อืม
เอาไปดูกัน
พูดจังอย่าไปจับด้วยมือเปื้อน
โคตรร้อน
โอ้เต่าเยอะเลยเต่าเต่า
อย่าจับค่ะอย่าจับค่ะมือเปื้อนค่ะ
ร้อนร้อนร้อนตอนนี้ ตอนนี้องศาประมา
โอเคโอเค
โอ้โ
ณ
ไปดูที่
ห
ผมเดานะ
สัตว์อื่นโอ้เราเห็นนกแล้ว
น่าจะประมาณอุ้ย
ดูสิ ยกยายาเบ
ผมเดานะ
มา
น่าจะประมาณ
อะไรนะคะ
สามสิบสี่ สามสิบห้าเลยครับ
ไปดูกันอ่าน้องบอกว่าไปดูกันไปดูเลย
ไม่น่าถึงนะครับ สามสิบสอง สามสิบเอ็ดนะครับ
ไปนี่ลูกไปนี่ไปนี่
อะไรเนี่ยไปทางนี้ทางนี้
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
มานี่ลูกมานี่ลูก
อะไรเนี่ย
เราจะมีสัตว์มากมาย
ทำไมมันเข้า TikTok จังวะ
นกฟลามิงโก้
มีสัตว์มากมาย นี่ครับ บรรยากาศโคตรร่มรื่นเลยครับ
มาดูก็พอ
อืม
แต่
ดูในดูในนั้นมันกินกันจังไอ้ขวดนมเนี่ยกิน
ไปดูอะไรที่ไหนอีก
อันนี้คือรถเข็นมานะครับ ถ้ารถเข็นอะไรมาก็จะผ่านเส้นนี้เลย
ลงมาข้างล่าง
อันนี้คือแกะประมาณห้าตัวครับ แกะของเว้ยมันจะ
แม่
มันจะแย่งโหดสัตว์แน่เลย
มันเห็นจุ้ยมันร้องเลยลูก เอ้ยนี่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 เดี๋ยวแพ้ร้องอ่ะร้องไงแพ้ร้องไงคะ
แอะ
แพ้ร้องไงคะ
นก ฟลาเมงโก้ค่ะตัวสีชมพู
กินอะไรล่ะ
โอ้ย
นี่ไงฟลามิงโก้นี่ไงอาหารฟลามิงโก้
ยัง ขออภัยด้วยนะครับ
โอเค ไปโยนให้มันยังไงล่ะคะ
ขออภัยด้วยนะครับ
อ๋อนี่ต้องโยนอย่างนี้
ไม่ถ่ายเอียงครับ
นี่ต้องโยนอย่างนี้
อะไรล่ะ
นก นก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 
แล้วมันกินอะไรอ่ะ แล้วแกะมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อหากินอาหารเม็ดเหรอ
อืม นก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 
โยนไปเลยเดี๋ยวมันก็มา
เทไปดิ
ที่ผมจะ
ป้าแกะก่อนลูกป้าแกะก่อน
จะให้บ้าง
ป้าแกะก่อนป้าแกะก่อน
เดี๋ยวร่นเดี๋ยวร่น
แม่ แม่เขากินอันนี้เหรอเนี่ย
เอาโยนไปโยนโยนไป
แม่
ไม่ใช่ มันกินอาหารเม็ด
นกมันยึดขาเดียวได้อะจื้อ เก่ง
นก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 
เข้ามาแล้ว
เรายังยืดไม่ได้เลยขาเดียวโอ้
ไม่ยืนแน่ไง นี่ขนาดผมยังยืนได้ เอาขออีกรอบนึงครับ โอ้ไม่ได้นานครับ
มาแล้วมาแล้ว
ยืน ตรงตรงนาน ฟามิงโก้
เอาถุงมาทิ้งนี่แล้วมา นกมาแล้วลูกนกมาแล้วลูก นกมาแล้วนกมันเดินสองขาแล้ว
โอ้ฟลามิงโก้ฟลามิงโก้มาแล้วมากินอาหารที่น้องของน้องจื้อกับเฮียจื้อแล้ว
นกกลัวอยู่
โอเคให้อาหารเสร็จเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับเวลาก็มาดูต่อนะครับ
มาเร็วมาเร็วไปมันก็กระโดดก่อนแล้วเออเขา
นี่ครับเหมือนในเกมเลยครับ เหมือนครับเป็นในเกมครับ
เจ๊งดูในตะกร้าแพ้ไม่ได้
โอ้โห
เองไหมพ่อนกมันตัวที่
ผ่านมาได้ไง ผ่านมาเป็น นี่เลย ก็คือทางโคตรแย่ครับ
แล้วไม่มีอาหารนกเหรอ มันต้องมีสิ
เล่นเลย
ไปลูก
โอ้โห
กินเข้าไป
ที่มีเสียงฟลามิงโก้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปดูสัตว์ก่อน
มันยังไม่ไป จะอยู่แต่นกเหรอ
นี่มันเป็นที่นั่งดูน้ำพุ
เดี๋ยวอย่าไปนั่ง
โอ้ยเป็ดกับกับ
นี่เป็ด
เป็ดกับกับ
เป็ด กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในฟาร์ม มากระจอกโอ้ยน้ำกระเด็น
อุ้ยน้ำลงที่
ละอองน้ำ
น้ำที่ปลาเปล่า
ตากระจกเลยมองข้อในคอเดี๋ยวปาก
เป็ดกับกับ
โอ้โหลูกปลาเยอะเลยเว้ย
โอ้นกมาข้างนอกแล้ว
ปลามันออกลูกเว้ย
ปลาออกลูก
อืม
แล้วจะไปจับยังไงวะเนี่ยนกมาข้างนอกตัวนึง
นี่แบบปลาคาร์ฟอีก
โอ้ย
ไปเดินไปไม่ได้ไป
ไม่ไหวเลย
ต่อไปก็ไปโรงแรมแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปโรงแรมแล้วก็ไปขายที่นู่นต่อนะครับ กระโดดน้ำด้วยภาพ slow motion นะครับผม
มันไม่ยอมให้ยายจับมันเลย
กระโดดน้ำด้วยภาพ slow motion นะครับ โรงแรมเมทาเนี่ยวัน
ไปที่นู้น
มามา
ไม่เห็นมันกินเลย
เออไม่กินเลย
อ่าแม่รอข้างหน้ากันเลยแม่
อันนี้หนู ผมนั่งก่อนเหนื่อยมาก เดินมา โอ้โห สามร้อยเมตรแล้วมั้ง
เดินกลับไปรอข้างหน้ากันเลย
บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ อากาศร่มรื่นมาก
ให้กระต่ายแล้ว ไปไปไป
กระต่าย เดินมาไปสวนสัตว์ กินแครอท รอให้มันอยู่
นู่นนู่นนู่นตายกิน โหเมื่อวานยังกินกว่าเลย
อุ้ย
มันไม่หิวให้กันเกลือขนาดนี้ดูดิ
ผมให้บ้าง ผมเตรียมมือก่อนครับ
อ่าวันนี้เป็นฟาร์มกระต่าย กระต่ายไม่ค่อยกินเท่าไหร่เลย
หน้ากระต่ายไม่ค่อยกินนะครับ
แครอทตัวเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวลองให้ในกรงนั้นนะครับ กรงที่อยู่ในนั้น
โอ้
วิ่งไล่จับเลย
วิ่ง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  วิ่ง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 
โอ้
เสียงกันแล้ว
มันมีทางไล่ใต้ดินของน้องเขา มีทางไล่ใต้ดิน อ่าเจ๊จะให้อาหารในนี้ดู ดูดิว่าจะมากินนะ
ไปลูกไป ตรงนี้ค่ะ ไปลูกทางนี้ค่ะ
ซื้อไปกลับเถอะ
ไปแล้วนี้ก็กลับ จะกลับไปที่โรงแรมแล้วครับ
ไปชายหาดดีกว่าร้อน มันไม่มันไม่กินเดินไปก็
โรงแรมดีกว่าโรงแรมเมธาเยาวลัยนะครับ เพชรบุรี เพชรบูรณ์เพชรบุรี หาชื่อถูกไหมเนี่ย อากาศโคตรร้อน รีบเดินนะครับ รีบเดินเพราะว่า เพราะแบบหนาวโอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนมาก อุ้ย นี่ครับ ผมต้องเดินเร็วนะครับ จะขึ้นไป อันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม ขอ subscribe ให้ถึง หนึ่งร้อยล้านไลค์นะครับ เอ้ยหนึ่งร้อยล้าน subscribe นะครับหรือว่าเอาแบบ สิบล้าน subscribe ครับบ๊ายบาย